ในวันที่ฝนตกฉ่ำมาก แล้วก็ยังเป็นตอนเช้าอีก เวลาก็ประมาณเก้าโมงเช้า ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็ต้องพากันนอนอยู่ในผ้าห่มอุ่นๆกันแล้วใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่กับพวกเราสองคนค่ะ เพราะว่าอาริฟดันนัดเพื่อนไปกินอาหารเช้าซะงั้น แล้วก็คือเราจะต้องเข้าไปในใจกลางเมือง Bursa เลย เพราะร้านที่เราจะไปเป็นร้านขนมปังที่ดังมาก คิดว่าไม่น่าจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักร้านนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ร้านขนมปังจะอยู่ตรงบ้านสีเหลืองๆหลังนี้ ชื่อร้านก็คือทาริฮิทัตฟรึนเป็นบ้านเก่าตั้งแต่สมัยคุณตาคุณยายของอาริฟเลยค่ะ ซึ่งสวยคลาสสิกแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้เลย อาริฟบอกว่าสมัยเด็กๆ ตอนที่อาริฟไปโรงเรียน อาริฟก็จะมาซื้อขนมปังที่ร้านนี้กินทุกวันเลย ดูสิคะ ขนมปังมีหลายแบบหลายสไตล์มาก แต่กล้วยน่ะชอบกินเบอร์เรกเขาจะมีสองไส้นะคะ ก็คือไส้เนื้อบดกับไส้มันฝรั่ง ส่วนขนมอย่างอื่นก็จะมีไส้ชีสฮอทดอกมะเขือเทศช็อกโกแลต แล้วก็แบบที่ไม่มีไส้ด้วย เขาก็จะอบขนมปังโชว์ให้ลูกค้าเห็นแบบนี้เลยนะคะ เตาอบขนมปังของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบโบราณ จะเป็นแบบผนังก่ออิฐแล้วก็ใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิงค่ะ ซึ่งร้านขนมปังทั่วไปในตุรกีก็จะใช้เตาอบในลักษณะนี้ เพราะทำให้ขนมปังที่อบออกมาแล้วอร่อยมากๆนั่นเองค่ะ เราเลือกขนมปังเสร็จแล้วนะคะ ของกล้วยก็จะเป็นเบอร์เรกสองชิ้น แล้วก็ขนมปังไส้ฮอทดอกหนึ่งชิ้นค่ะ ส่วนของอาริฟเนี่ยจะเป็นขนมปังไส้งา เป็นขนมปังหวานหนึ่งชิ้นใหญ่ แล้วเราก็จะต้องจ่ายเงินให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปนั่งทานนะ หลังจากนั้นเราก็จะไปโซนเครื่องเคียงกับเครื่องดื่มค่ะ ก็จะมีพวกชีส มะกอกดอง แล้วก็ผักผลไม้ต่างๆ แล้วก็ต้องจ่ายเงินให้เรียบร้อยตรงนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ไปค่ะ ไปหาที่นั่งข้างในร้านกัน เราก็จะขึ้นไปนั่งกันที่ชั้นสองนะ โอ้โห นี่กล้วยก็เพิ่งจะเคยขึ้นมาเป็นครั้งแรกเลยค่ะ นึกว่าจะมีที่นั่งแค่เฉพาะด้านนอกซะอีก บรรยากาศก็ดูอบอุ่นมากเหมือนอยู่ในบ้านเลย ก็ใช่นะสิ นี่มันบ้านจ้าเขา renovate เอามาทำร้านเฉยๆ พอเรามานั่งด้านใน เราก็จะต้องสั่งชาดำมาดื่ม คู่กับการกินอาหารเช้าด้วยค่ะ โอ้โห เด็กเสิร์ฟที่เนี่ยเขาไม่ธรรมดานะ เขาน่าจะคัดหน้าตามาจริง ๆ แหละ ดูออก ก็ดูสิคะแต่ละคน เสื้อดำกับเสื้อน้ำตาลน่ะ กินกันไม่ลงเลย แต่ว่ายังไงก็สู้เสื้อแดงไม่ได้แล้วค่ะ ที่หนึ่งในดวงใจของพี่กุ้ย กล้วยกับอาริฟจะสั่งเป็นแก้วใหญ่เลยนะ ส่วนเพื่อนของอาริฟเขาจะสั่งเป็นแก้วเล็กค่ะ เสียดายอ่ะที่เขาไม่ได้ขายเป็นชุดที่มีกามาให้ด้วย แบบนั้นน่ะจะคุ้มกว่าค่ะ มาดูหน้าตาขนมปังที่เราซื้อมากินกันดีกว่า อันนี้จะเป็นของกล้วยนะคะ มี สาม ชิ้น ส่วนของอาริฟจะเป็นขนมปังที่มีไส้ตรงกลาง จะหวานมาก ไส้เนี่ยจะทำมาจากงา มีกลิ่นที่หอมมาก แล้วก็เป็นเอกลักษณ์สุดๆ เป็นขนมปังที่มีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัด Bursa ชื่อว่าทาฮินลิพิเด ส่วนของเพื่อนอีกสองคนเขาก็จะซื้อซิมิตมาด้วยค่ะ ขนมปังที่เป็นรูปคล้ายๆกับโดนัท แล้วนี่ก็คือเพื่อนของอาริฟค่ะ น้องเสื้อส้ม เป็นเพื่อนร่วมงานของอาริฟนะคะ นางมากับสามีของนางก็คือผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินค่ะ อยากจะบอกว่ากล้วยกับน้องเสื้อส้ม เราอยู่ทีมเดียวกันนะคะ ก็คือทีมกินเด็กค่ะ เพราะเราเนี่ยมีสามีเด็กด้วยกันทั้งคู่จ้า แต่ในโต๊ะเนี้ยกล้วยแก่ที่สุดเลยค่ะ ที่กล้วยกินอยู่ก็คือเบอร์เร็กไส้เนื้อกับมันฝรั่งค่ะกล้วยกับอาริฟเราชอบซื้อมากิน บ่อยๆ แต่ทุกร้านที่เราซื้อมากินทั้งหมดก็จะสู้ร้านนี้ไม่ได้เลยค่ะ ส่วนขนมปังตัวนี้ก็คือตัวที่กล้วยชอบที่สุด ทุกคนน่าจะเคยเห็นกล้วยซื้อกินบ่อยๆ จะเป็นไส้ฮอทดอกผสมกับชีสแล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะ อ่ะ ให้อาริฟลองชิมบ้าง แต่อาริฟเขาไม่ค่อยชอบขนมปังตัวนี้นะ เพื่อนของอาริฟเนี่ยเขาจะใช้ภาษามือในการสื่อสารค่ะ ทั้งตัวของน้องเสื้อส้มแล้วก็สามีของนางเลย น้องก็เป็นคนสอนให้อาริฟใช้ภาษามือด้วยนะคะกล้วยก็เพิ่งเคยเห็นอาริฟใช้ภาษามือครั้งแรกเนี่ยแหละค่ะ ดูแล้วก็น่ารักมาก ความจริงแล้วอาริฟก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่อาริฟบอกว่ามันก็จะมี trick ค่ะ ถ้าไม่รู้จริงๆเนี่ยก็สามารถใช้มือทำเครื่องหมายเป็นตัวอักษรแทน อาริฟอาริฟชาพี่กล้วยหมดแล้วอ่ะ สั่งชามาเพิ่มให้พี่กล้วยหน่อยสิ ดูสิจ้าสาวๆ ชาเขาขายดีมากเลยนะ ขายดีแบบนี้ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะว่าทำไม เคยเห็นแต่ที่ไทยของเราเขาก็จะมีเด็กเชียร์เบียร์ใช่ไหมล่ะคะ แต่ที่ตุรกีเนี่ยเขาก็จะเป็นเด็กเชียร์ชาจ้า ชาตุรกีจะเป็นชาดำที่ขมมาก แล้วก็จะมีรสออกเฝื่อนๆหน่อยๆค่ะ เวลาที่เราจะดื่มเนี่ย ก็เลยจะต้องใส่น้ำตาลลงไปด้วย จะได้ดื่มง่ายขึ้นค่ะ ทางร้านก็เลยจะใส่น้ำตาลมาให้เราพร้อมเลย ในจานรองแก้วชากล้วยเคยเห็นคนที่ดื่มชาหวานมาก ใส่น้ำตาลประมาณ ห้าถึงหก ก้อนเลยนะคะ คืองงมากเลยค่ะ จะดื่มอะไรหวานขนาดนั้น แต่บางคนไม่ใส่น้ำตาลเลยก็มี อย่างเช่นอาริฟยังไงล่ะ มามามาก่อนจะดื่มชาก็มาชนแก้วกันหน่อยสิพวกเรา ดื่มชาร้อนๆกับอากาศหนาวๆมันดีมากเลยค่ะ อาริฟครับ อาริฟครับ ชาพี่กล้วยหมดอีกแล้วอ่ะแหม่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 พี่กล้วย ตอนอยู่บ้านล่ะไม่ดื่มไม่แตะชาเลยนะครับ แล้วทำไมวันนี้ถึงดื่มชาเยอะจังล่ะทำตัวน่าสงสัยนะเราเนี่ย เยอะเกินไปแล้วนะครับ อาริฟหึงนะรู้ไหม เอ๊ะทำไมวันนี้อาริฟเสียงเหน่อจังเลยอ่ะอย่าเปลี่ยนเรื่องสิครับพี่กล้วย ก็ได้ก็ได้ ก็ไม่รู้สิอาริฟก็ชามันหล่อ เอ้ย ก็ชามันอร่อยกว่าที่บ้านเราอ่ะ พี่กล้วยก็ไม่ได้มีพิรุธอะไรเลยนะ ฮะ เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ เสียงสูงแบบนี้มีพิรุธสุดๆไปเลยนะครับ ไปไปไปกลับบ้านบัดเดี๋ยวนี้ ถึงเวลากลับบ้านแล้วสินะ ยังไม่อยากกลับเลยอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาใหม่ก็ได้ รอพี่กล้วยหน่อยนะน้องชา เอ้ย ไม่ใช่ รอพี่กล้วยหน่อยนะ น้องขนมปังแสนอร่อย พอออกมาข้างนอกร้านเท่านั้นละค่ะ ข้างนอกก็มีคนมารอต่อแถวซื้อขนมปังกันเต็มเลย โอ้ my god ดูสิคะ แถวยาวมาก นี่ขนาดฝนตกนะเนี่ย ร้านเขาฮิตจริงฮิตจังเลยค่ะ ขนาดฝนตกหนักแบบนี้คนก็ยังฝ่าสายฝนเข้ามาซื้อเนาะ ก็ไม่ต่างอะไรกับพวกเธอหรอกบานาน่า อย่าไปว่าเขา อีกฝั่งก็รอเต็มเหมือนกัน ดูสิคะ ตรงนี้ก็จะมีสองร้านนะ แต่ว่าร้านที่พวกเรามาซื้อเนี่ยก็จะเป็นร้านที่ดังที่สุด แล้วก็เป็นต้นตำรับเลยค่ะ คลิปมาทานอาหารเช้าของเราท่ามกลางสายฝน ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้กล้วยกับอาริฟด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ